มาต่อตัวที่56ถึง60นะครับตัวแรกเลยก็คือ ชุบหั่งครึ่งครับนาคาบะนะครับครึ่ง มักจะเจอคำอ่านก็คือหั่งหั่งหั่นนะครับหั่นครึ่งทำบุญแบ่งครึ่งนะครับ อิจิจิคังหั่ง1ชั่วโมงครึ่งหรือบอกเวลาใช่ไหมสั้นจีหั่ง3โมงครึ่งแบบนี้นะครับหั่งหั่นหั่งหั่น ตัวที่57นี่มีฟืน1อันนะครับบวกดาบคาตานะนี่คือดาบคาตานะนะครับ ที่เคยเจอไปแล้วใช่ไหมหั่นตัวนี้ผึบผึบ นี่เป็นอะไรครับ เป็น ส่วนนะครับหั่นออกมาเป็นส่วนนะครับ บุญ บุญฝุ่นก็ได้นะครับฝุ่นปุ้นก็ได้เพราะว่าชั่วโมงแบ่งออกมาเป็น นาทีนะครับทีนี้มัน อะไรยากๆนะครับเราก็แบ่งมันครับแบ่งมันก่อน วาเคลุแบ่งนะครับพอแบ่งออกมาย่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าใจมันได้นะครับวา อะไรครับ วาคาลุนะครับวากัตตาวาการิมัสตากะเข้าใจหรือยังนะครับต่อไปตัวที่58นะครับหลังคาโรงเรียนหลังคาโรงเรียนใส่ กลางมืองอขาเข้าไปคืออะไรนะใส่เด็กเข้าไปนะครับเด็กอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องทำอะไรครับ เรียนหนังสือ หลังคาโรงเรียน มา นา บุนะครับมานาบิมัสเรียนรู้นะครับอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันเรียนมีหลายตัวนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นมานาบิมัสนะครับอ๋อนี่ไม่อ่านว่ากักโค กักโคโรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเจอโคด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเติมเกิดมาเรียนนะครับเกิดมาเรียนเป็นใครครับกักเซ นี่เขียนเต็มนะกักเซก็คือนักเรียนนะครับเก่งมาก เรียนนะครับตัวนี้เรียน ไดกะกุมหาวิทยาลัยก็ใส่ไดเข้าไปนะครับตัวที่59ต่อเนื่องจากตัวนี้นะครับมีต้นไม้นะครับบวกกับ คุณพ่อใส่หมวกนิดนึงนะเพื่อไปสมาคมฟันดาบนะพ่อชอบฟันดาบนะครับใส่หมวกมาเจอกันคบค้าสมาคมกัน เนี่ยคบค้าสมาคมกันมาแบบ exchange กันอ่ะก็คือมาไขว้กันเห็นไหม ที่ต้นไม้มาเจอกันที่ต้นไม้เพื่อมาเรียนหนังสือ ตัวนี้มีคำอ่านอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือโค กัก โค กักโคจุดเล็กนะครับกักโค โคโคมปลายโรงเรียนมปลายกักโคโรงเรียนใช่ไหมมาเจอกันที่ใต้ต้นไม้เพื่อมาเรียนหนังสือนะครับก็กลายเป็นโรงเรียนนั่นเองตัวนี้จำไว้ดีๆนะครับตัวนี้จะเจอบ่อยว่าคบหาสมาคมมาเจอกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวก็อ่านว่าโคเหมือนกันนะฮะ ต่อไปตัวที่60อันนี้พูดไปเยอะแล้วนะครับก็คือ มีต้นไม้ติดใบใช่ไหม ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะครับเกิดนะครับเกิดมีชีวิตเกิดก็คืออุมาเรรุอุมาเรตะนะครับถ้ามีชีวิตก็ อะไรครับ อิคิรุ อิคิเตอิรุยังมีชีวิตอยู่นะครับออนยังไม่อ่านว่าเซกักเซ เซนเซใช่ไหมคู่กับเซนเซนะครับเกิดก่อนเป็นครูนะครับกักเซ อิคิรุนะครับออนยังไม่อ่านว่าโชได้ด้วยนะครับ อิโชหนึ่งชีวิตอิโชเคนเมพยายามทั้งชีวิตอ่ะซุ่มทุ่มสุดกำลังนะครับ แล้วเจอกัน5ตัวต่อไปครับ